นิด้า นิด้า
พี่น้องครับการเมืองตอนนี้ครับพรรคเพื่อไทยกำลังวุ่นวายมากเลยครับ อย่างเช่นกรณีปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรซึ่ง ทางศาลฎีกาจะมีการไต่สวนกันในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ในขณะเดียวกัน 12 มิถุนายนครับแพทยสภาก็จะลงมติเกี่ยวกับเรื่องกรณีนี้เช่นเดียวกันว่าจะต่อต้านหรือไม่รับคำวีโต้ของรัฐมนตรีสมศักดิ์หรือไม่ ในขณะเดียวกันข่าวปรับครม.ก็มาเยอะครับ คุณทักษิณบอกว่าจะเอามหาดไทยเอาเกษตรคืน มีคนตั้งคำถามครับ แน่ใจเหรอกล้าเหรอที่เอาคืน จึงเป็นที่มาครับของโพลของทางนิด้าโพล เราตั้งชื่อโพลไว้ว่ากล้าไหม ยึดมหาดไทยและเกษตรและกรณีปมชั้น 14 ครับ ข้อแรกครับเราไปดูเรื่องของปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจก่อนเลยครับ เราถามว่ากรณีปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะส่งผลต่อความอยู่รอดของรัฐบาลเพียงใด สูงสุดเลยครับ 29% ครับบอกส่งผลมากครับ ในขณะที่อีก 29% ใกล้เคียงอะไรต่างแค่ทศนิยมครับก็บอกว่าค่อนข้างส่งผลครับ2อันเนี่ยรวมกันแล้วครับ 58% ครับ นะครับโดยกลุ่มนะครับที่สูงสุดเลยเนาะที่บอกว่าส่งผลมากๆเลย ก็คือกลุ่มคนภาคใต้มีถึง 76% ครับ ในขณะที่กลุ่มคนที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นข้าราชการ มีถึง 67% ครับบอกส่งผลต่อความอยู่รอดของรัฐบาลแน่นอนครับ ในขณะเดียวกันอีก 24% ก็บอกว่า ไม่ส่งผลเลยและอีก 15% ก็บอกไม่ค่อยส่งผลครับรวมตรงแล้วตรงนี้ก็มีอยู่ที่ประมาณ 40% แสดงว่าคนทั้งประเทศส่วนใหญ่ครับมองไปในมุมเดียวกันว่า ปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั้นจะส่งผลต่อความอยู่รอดของรัฐบาล คุณอุ๊งอิ๊งอย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามครับ มีคนเห็นต่างครับ น่าสนใจทีเดียวครับ คนภาคตะวันออกเห็นต่างครับ คนภาคตะวันออกมี 48% กับเชื่อว่าจะไม่ส่งผล มีเพียงแค่ประมาณ 45% เท่านั้นที่เชื่อว่าส่งผลน่าสนใจนะครับ ข้อนี้ ถัดมาครับข้อที่2ครับเราถามถึงเรื่องของความสำคัญของการประชุมแพทยสภาในวันที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับว่า จะส่งผล นะครับต่อสถานการณ์ทางการเมืองไทยหรือไม่อย่างไร ซึ่งในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยจะมีเคสกรณีการลงโทษแพทย์ 3 ท่านนะครับจากกรณีปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเราเรียกว่านายกพิเศษนะครับโดยคุณสมศักดิ์ก็มีการวีโต้กลับมานะครับในคำสั่งของแพทยสภาก็ต้องดูว่าแพทยสภาเนี่ยจะทำอย่างไร จะตัดสินใจอย่างไรต่อกรณีนี้ เราก็เลยถามว่าถ้างั้นเนี่ยการตัดสินใจของแพทยสภาเนี่ยจะส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองไทยไหมค้นพบว่า เขามองว่ามีความสำคัญ ต่อการส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองไทยเนี่ย เรียกว่าค่อนข้างสำคัญเนี่ย 34% ครับ สำคัญมากๆเลยครับ อีก 26% ครับ รวมแล้ว 60% ครับที่มองว่าการประชุมของแพทยสภานี่ครับมีความสำคัญมากจะส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองไทยครับ สูงสุดครับเป็นคน ภาคใต้ครับ ถึง 79% และกลุ่มคนอายุ 18 ถึง 25 ถึง 67% ครับที่มองว่าการประชุมวันนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากครับ ถามว่ามีความสำคัญยังไงครับ ไม่ว่าแพทยสภาจะตัดสินใจอย่างไร ย่อมส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองแน่นอนครับ ตัดสินใจวีโต้คำสั่งของท่านสมศักดิ์ ก็จะส่งผล ไปอีกรูปแบบหนึ่งในการจะกลายเป็นว่า มติแพทยสภาอาจจะถูกนำไปใช้ ในการพิจารณาในวันที่ 13 ของศาลฎีกาก็ได้หรือ ถ้าไม่สามารถวีโต้ได้ก็จะส่งผลเช่นเดียวกันครับก็จะเป็นคำกล่าวอ้างได้ของอีกฝั่งหนึ่งได้เช่นเดียวกันฉะนั้นผมว่ามีความสำคัญมากเลยครับต่อสถานการณ์ทางการเมืองไทย ด้วยเหตุนี้เองครับเราก็เลยกลับมาถามมีคำถามหนึ่งครับซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวพันกับปมชั้น 14 เท่าไหร่นัก เพียงแต่มีคนพูดถึงแพทยสภากันขณะนี้ นะครับในคำถามเราไม่ได้ถามว่าแพทยสภานั้นเนี่ย เป็นยังไงแต่เราถามความเชื่อมั่นของคนครับ ความเชื่อมั่นของคนต่อแพทยสภา ในการควบคุมความประพฤติ จริยธรรม ของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือกลุ่มหมอทั้งหลาย เชื่อมั่นแค่ไหนครับว่าจะควบคุมได้ครับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหลายเหล่านี้ เราอาจจะเห็นหลายๆอย่างนะครับซึ่ง ผลออกมาครับคนบอกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นถึง 38% ครับ ค่อนข้างเชื่อมั่น 30 ครับ ไม่เชื่อมั่นเลยครับ 15 ครับเชื่อมั่นมาก 14 เมื่อเราเอา มันมองดูในรายละเอียดเราจะค้นพบว่า คนที่บอกไม่ค่อยเชื่อมั่น กับไม่เชื่อมั่นเลยเนี่ยรวมแล้วถึง 54% ครับ แสดงว่าคนมองในทางลบ มากกว่าทางบวกครับคนมองในทางบวกค่อนข้างเชื่อมั่นบวกเชื่อมั่นมากรวมแล้วไปอยู่ 45% หมายความว่าไงครับหมายความว่า เขาไม่เชื่อมั่นว่า แพทยสภาเนี่ย จะสามารถควบคุมคุณธรรมจริยธรรม พฤติกรรมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทั้งประเทศได้ครับ อาจจะเป็นเพราะอาจจะมองว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นปัญหาต่างๆมากมายหรืออาจจะเป็นเพราะแพทยสภานั้น อาจจะทำงานในเชิงตั้งรับมากเกินไป จนไม่สามารถควบคุม อะไรทั้งหลายได้ไม่เชื่อท่านลองไปถามประชาชนคนไทยทั่วไปที่เป็นคนไข้ เวลาไปพบคุณหมอทั้งหลายเนี่ยนะครับเรา เจออะไรบ้าง นะครับทีนี้จากตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ไปมองว่ากลุ่มคนที่บอกไม่เชื่อมั่นเลยเนี่ยนะครับไม่ค่อยเชื่อมั่นกับไม่เชื่อมั่นเลยเนี่ยนะครับที่มีอยู่ 54% เนี่ย สูงสุดเลยก็จะเป็นคนของภาคตะวันออก แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าคนจะไปในแนวทางเดียวกัน แต่ไม่ทั้งหมดครับมีคน2กลุ่มครับคิดแตกต่างครับกับมีความเชื่อมั่นมากกว่าไม่เชื่อมั่น กลุ่มนั้นคือ กลุ่มคนกรุงเทพมหานคร และกลุ่มที่เป็น ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐครับน่าสนใจทีเดียวนะครับท่านมาครับเรามาลองคุยกันเรื่องของการปรับครม.นิดหนึ่ง นะครับเพราะคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าอยากได้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คืนมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย คำถามคือ คุณเชื่อหรือไม่ว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะกล้า เอากระทรวงมหาดไทยมาจากพรรคภูมิใจไทยแล้วจะกล้าเอากระทรวงเกษตรมาจากพรรคกล้าธรรมครับ ข้อ4เราถามครับเชื่อหรือไม่ว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะกล้ายึดมหาดไทยมาจากพรรคภูมิใจไทยครับ คนพบว่าครับคนไม่เชื่อเลยครับ 34% ครับ คนไม่ค่อยเชื่ออีก 32% ครับรวมแล้วตรงนี้ 66% ครับ คนที่ไม่เชื่อสูงๆเลยนะครับ ว่าจะกล้าทำครับที่แปลกใจมากคือคนภาคอีสานครับมีถึง 70% ครับ ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนักเรียนนักศึกษามีถึงประมาณ 73% ก็ไม่เชื่อครับว่าพรรคเพื่อไทย จะกล้าเอากระทรวงมหาดไทย มาจากพรรคภูมิใจไทย ถัดมาครับเราถามเชื่อหรือไม่ว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะกล้ายึดกระทรวงเกษตรจากพรรคกล้าธรรม คนไม่เชื่อเลยครับ 35% คนไม่ค่อยเชื่ออีก 29% ครับ รวมแล้วครับ 65% ครับไล่ๆกันกับข้อที่แล้วเลยครับ คนไม่เชื่อส่วนใหญ่ๆที่สูงๆหน่อยนะครับก็มีคนภาคเหนือถึง 70% นะครับคนอายุ 60 ขึ้นถึง 69% และคนที่ทำงานเป็นเกษตรกรมีถึง 70% ครับ โดยสรุปของโพลนี้ครับเราค้นพบอะไรบ้างครับ เราค้นพบว่า กรณีปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวพันกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี มีส่วนสำคัญมากครับ ต่อความอยู่รอดของรัฐบาลและจะเกี่ยวพันกับ สถานการณ์ทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะหันไปทางซ้ายหรือขวาก็ตามที่อาจจะเกิดจากมติของแพทยสภาในวันที่ 12 มิถุนายนนี้แล้วอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจการไต่สวนของศาล ในวันที่ 13 มิถุนายนเช่นเดียวกันซึ่งจะส่งผลต่อความอยู่รอดของ รัฐบาล ในขณะเดียวกันการปรับครม.ถ้าคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยพยายามจะหักดิบเอามหาดไทยและเกษตรกลับมาให้ได้ อาจจะทำให้ก่อให้เกิดปัญหาความแตกร้าวในรัฐบาลก็เป็นไปได้แต่ถึงนั้นก็ตามคนก็ไม่เชื่อว่า พรรคเพื่อไทยจะกล้าหักดิบกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรม แต่ที่เราเชื่อครับคงต้องมีการเจรจาต่อรองประนีประนอม แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน จนถึงจุดที่เรียกว่ายอมรับกันได้ทุกฝ่ายจากนั้น อยู่กันในระยะหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกตั้งใหม่ครับสวัสดีครับ
Nida, Nida.